ซึ่งนิวมุกดาก็ได้มาช่วยเรานะครับกับงานไลฟ์สด
ใช่
AB Story นะครับเราก็ไปรับเชิญพี่ออฟนะครับพี่ออฟกับซัมพี่ไส้คนหนึ่งที่เคารพนับถือ แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยดีมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับก็ได้มีโอกาสพานิวไปขึ้นเวทีใจเกินร้อยเวลาที่เพิ่นมีผลงานเพลงใหม่ที่จะฝากให้พี่น้องแฟนๆนะครับก็เสมือนว่าเป็นคนที่ ใกล้ชิดกันพอสมควรนะครับก็รู้สึกใจหายแบบทำใจบ่ได้นะในมือแรกที่หูข่าวกับเมื่อนี้กับมา บ่อยากว่ามาแสดงความเสียใจเนาะเขาก็ต้องลืมความเสียใจไว้นะครับเขาต้องเดินไปข้างหน้ากันนะครับแอนอรดีส่วนเรื่องของแอนอรดีกับนิวมุกดาเนี่ยเป็นแบบใดเนี่ย
ค่ะ
เรื่องแบบใดคะ เจ้าก็บอกให้พี่น้องเจ้าบอกให้พี่น้องคิดอีกแล้ว
เจ้าคือย้อนเจ้าคือย้อนไปยังสั่น เอาหมายถึงว่ามีเคยทำเพลงด้วยกันประมาณนี้
คำถามมันจะนอนนอกห้องเลย
กำลังว่าสิไปไทยเอ็มบี
ครับ
ลูกสาวลาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคือไอออฟแล้วกับว่าโอมาแล้วล่ะแต่ว่าคนเปิดโอกาสจริงๆก็คือต้องขอบคุณพี่ออฟด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับแอนได้มีโอกาสมาเห็นเพลงกับศิลปินที่ถือว่ามีคุณภาพทางด้านเสียงแล้วก็ทางด้าน ภาพด้วยเช่นกันคือไอ้นี่เราเป็นคนรอเนาะคือตะเกียแอนยังอยู่ศิลปินผู้ไทยเนี่ยแอนเห็นเพิ่นมารับเชิญเราก็เลยแบบอุ้ยอายคือรอแทนสินะแต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาสได้มา featuring แล้วก็ร้องเพลงคู่กันจนเนี่ยแหละค่ะพี่ออฟก็ได้
เพลงคู่กันกี่เพลงครับ
เป็นเพลงคู่กัน2เพลงค่ะ
สองเพลงเพลงอะไรบ้างครับ
ลูกสาวเดียวแล้วก็ล่างสมอง
ลูกสาวเดียวและพลังสมอง
แมนค่ะ
ซึ่งผ่านมาไม่กี่ปีนี่เอง
ผ่านมาประมาณ3 ปีได้
ครับ
3-4 ปีได้นี่แหละ
ครับ
ครับ
หาว่าเป็น
ฮะหาไม่เป็น คือเราจังอยู่น้ำข่อยโดนอยู่เด้โอ้ยเราก็จังอยู่แต่เขาเราถึงไม่ได้ ไม่มันเหมือนแป๊บเดียวเองเด้พี่
ค่ะ
มันไม่ได้นานขนาดนั้น
ข้าวเดียวเอง
นะคะแล้วก็ คือในช่วงที่มาอัดเพลงด้วยกันเองก็ยังไม่ได้ว่าสิลึงกันเด้
ครับ
บัดพ่อได้มาเข่าของอัดคือของเพลงหนึ่งอ่ะเข่าของอัดหลายรอบ
อืม ครับ
ไอออฟกลับมาเนี่ยเอามาไหมเนี่ยมันก็เลยได้เกิดการแบบว่าคือเราต้องคุยกันเพราะเราร้องเพลงด้วยกัน
ครับ
ก็เลยลึงเรามาตั้งแต่ผุนเลยจนเลยมีงานมีการกับมาซอยกันนี่สินะ
ครับมีงานก็เอื่นกันนะครับก็เรียกได้ว่าสนิทสนมกันมากพอสมควรนะครับก็
แม่นค่ะ ค่ะ
คุณนี่เมียเลยขอบคุณเลยครับ
เสียใจแสดงความเสียใจและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของนิวมุกดาด้วยครับนะครับรวมถึง
อ้าว ค่ะไม่เป็นไร ค่ะ
เพื่อนฝูงพรรคพวกเขาที่มีความหักความห่วงหาอาทรกันเขาได้เสียมูดีๆคนหนึ่งเสียศิลปินดีๆคนหนึ่งนะครับที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยเพราะว่าผมยังมองอยู่เสมอนิวมุกดานี่ อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับเป็นรุ่นน้องผมอยู่3 ปีนะครับแต่ผมก็มองว่านิวมุกดาพร้อมทั้งเสียงพร้อมทั้งบุคลิกหน้าตานะครับองค์ประกอบทุกอย่างคือเขาเป็นหมอลำหรือเป็นศิลปินลูกทุ่งอีสานแบบสมบูรณ์แบบอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อนี้เขาได้จากไปแล้วพวกเขาที่มีชีวิตอยู่เขาก็สู่ต่อไปนะครับเอาก็บอกอย่างไรครับช่วงนี้กสิยาวเดอะบอยกสิเดินทางต่อไป
ค่ะ อัน
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับบ้านเอบีมาให้กำลังใจหลายบ่ครับ
วันนี้ดีมากนอน แปดคนมาจาก
มันเป็นจังซี่ด้วยนักร้องหมอลำนี่ มือใดได้ แดแดแดนี่มันสิมีลูกสอดมาเลย มือสุดท้ายคือมือที่ความจริงหลายที่สุด
แม่นบ่
คนที่เก่าอยู่ในท้องวะนะ
คนที่เก้า
ท่านในคลอดอยู่คนที่เก่านี่
แม่นบ่
จ้ารู้ว่าอยากเล่ารู้อยากรู้อยากอะไรคน
อันนี้ก็ต้องบอกให้กันนะครับศิลปินคือกันเพราะว่ามันยานมันเข่าเจ้าของนะฮะฉะนั้นเขาลองเพลงกัน
แม่นค่ะเพราะ นี่พอดีไอ้บอย แต่ว่าอาจารย์วิ่งประกาศเมื่อไหร่นี่ตายนี่คือเผามือเสีย
อาจารย์ลิงนี่ประกาศว่าอะไรกันบ้าง
คือตายปุ๊บนี่เขาอย่างเงี้ยว่าต่อประกาศเมื่อไหร่
เผาเงียบๆคันเผาแบบเปิดเผยมันเป็นอย่าง
โอ้ย
โอ้ย
ส่วนที่อ่านเหมือน
โอ้ประวัติยาวนะครับเอาบอก
พูด ขอบคุณเลยเมียมันมายืนเมืองแม่ค่ะมันจะขามฟังว่าทางผมไม่ยืนเมืองแอนบอยผมไม่เห็น
ครับแล้วก็ท่านใดนะฮะอยากให้กำลังใจนะฮะอยากเยียวยาเยียวใจของครอบครัวนิวก็
อันนี้
โอนเงินตามเลขที่บัญชีที่อยู่หน้าจอได้เลยนะครับส่วนราง
มื้อนี้ตั้งใจแล้ว
นี่
วัลที่แต่ อันนี้คือเส้นทางคนในอาชีพเดียวกันมันบลืนกันปันใดเด้
เมียค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันบลืนกันปันใดในชีวิตของเขากับว่าจักว่ามือใดขึ้นกันแต่ว่าตอนนี้เขายังมีลมหายใจอยู่เขาก็ต้องเห็นให้มันดีที่สุดนะครับจอบลอย มาเจอแม่ตอนกลางวัน ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะ ไป ให้เห็นใจ คนมีเมีย ผู้จอบลอยสิโลกบาน รอ บ่นานเด้อน้อง เมียเพื่อเจอกันไหม คำเออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แบ่งดังกันดีน้อง คนงาม
เอาก่อนให้แม่ฟ้า
แม่ลุกขึ้นมาปอนพ่อได้เศร้าอย่าอายแน่ ขอบพระคุณครับ
เอามาเริ่มกันมาแล้ว พี่น้องทั้งบ้านก่อนเด้อพี่น้องทั้งบ้านก็ไลค์ก็แช่ให้พ่อค่ะ
เห็นใจคนมีเมียเปรียบปัญหาทุกวันการแบ่งปันเวลาแพ้ ไฟเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้แก่เขาเป็นธรรมดา รอเลยนะพี่จะไปหาที่รักจ้า อย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าแค่ปากถึงคอยหัวใจคอยขอเวลาที่บางทางออกแค่เหงาคอยและเจ้าคงกันแค่สองคนห่างกันมากนั้นด้วยแล้วบอกมีรอยราวยอมเสียสาวห่างไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้วรักรักไม่ จากทางเป็นนอนหัวใจสมเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
แซกหวานแซกหวานนะ
บางที่เมื่อเมื่อไปในเราบางที่เมื่อเมื่อไปในเราละเมื่อถึงเสียงเมียไอ้มาว่าหนาใจไม่ต้องเป็นถูกว่าเป็นแต่คนหนึ่งของใจ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันได้ จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านเพราะพี่น้อยอย่าถือว่าท้ออะไรยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ
เอาโฮมใจใส่หม้อหนึ่งน้ำกันครับพี่น้อง
เป็นจะไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจะไหนถือว่าเป็นเมียอายบอกหมายว่าเขาเอารถมาเริ่มหน่อยเห็นใจอายแน่น้อยจะรอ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 จะลอยจอกลอยลงป่า คิดถึงตาว่า ทุกครั้งเศร้า สาธุครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ซอยกันในมือนี้เด้อ
จากทอดได้ครับพี่น้องน้องแอนอรดีกันแล้วกันนะ ขึ้นก่อนหน่อยเนี่ย
พี่น้องอยู่ทางบ้าน
ตอนนี้เป็นนางเอกสาวใจเกินแสนแอนอรดี
กดไงกดแชร์ อยากกอดอายจะ2 นาทีอยากกอดคนเดียวเธออายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยเนื้อเธอนุ่มเนื้อทองดึงหมอนี่อายไปของเข้ามากอดน้องจะ2 นาที กอดโดนโดนน้องยานคนเห็นเดี๋ยวน้องลืมเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีไม่แล้วน้องก็ยังฮักที่ความภักดี อยากกอดแค่2 นาทีแต่กอดแค่นี้ดีใจอย่างแรง แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบอกต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของขวัญต้องต้องกระเทินไหน คือน้องฮักอายอย่างแห้งแต่น้องบอกลายังอาสาดีอีกหน่อยอยากกอดอายสัก2 นาทีได้กอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดเพียงแค่2 นาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอาย สัก2 นาที
ขอบคุณบาทใจดีหลายกันแล้วกันนะ ยินดีต้อนรับวงไอทีพอแล้วนะคะ
แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของขวัญต้องต้องกระเทินไหว คือน้องฮักอายอย่างแห้งแต่น้องบอกลายังอาสาดีอีกหน่อย อยากกอดอายสัก2 นาทีได้กอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดเพียงแค่2 นาทีก็มีแห่งใจ ลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสัก2 นาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองสามที คิดฮอดอายนิว
เพลงนอกพ่อซอยรักครับ เรียบเรียงโดยสหายของผมนะฮะอาจารย์ต้นแฟนเขียว ขอบคุณครับ
คิดฮอดต้นฉบับเลยเนาะ
ผู้ใด
ฮอดพนักก่อน
หากินพ่อเลย
ว่าแม่น
ให้เพลงกูไม่เพลงน้ำมูเนี่ย พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอคงนานถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมดไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป จะพอสอนั้นอยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายยังคงนั้น คำสัญญาที่มีต่อกันมีเจ้าเท่านั้นอายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนสะอึกเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเก็บผู้ยอมเย้าเราเดานั้นแทบเป็นบาใส่บอกจะรอแต่น้องทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานที่เป็นสองตาโบกมือลาแล้วคนลา ใจ สัญญาไว้สิบอกมีภัยมาแต่แค่ทีคำเดียวเท่านี้ที่บอกต่อกันจากนั้นคงได้ โทษแต่รักษาตัวเองแทนอายไปไปต้นเอาบอลยกเป็นปีแฟนอีหลีที่โบโทมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แค่บอกมาเจ้าก็บอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันปวดอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันบอกมาสามไว้หากเจ้าแต่ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นมา สิบอกมีใครให้มันเสียเวลาก็แค่เป็นร้อยชาละอกหักแล้วนะอา สิมีใครน้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอซ่อนลีลาเข้ามา ปลอบใจยามท้อ พอสอบเสร็จหมดแล้วเรียกเป็นเกินพอสอบเสร็จหมดแล้วเรียกเป็นเกินกลางไปเดือนเกินไปในข่าวปากภาษาความหาแต่นี้บ่มีมือที่คุยคืนขอบใจเปื่อนในทางความเจ็บช้ำใจละกำพวกมันฟ้าผ่าแรงใจละกำพวกมันฟ้าผ่าแรงพาลูกที่แห้งแทนใจอายแทนใจอาย
ติดรอบพระสราชา จากพ่อดาวบอยศิริชัยเด้อเพลงเพิ่นเด้อเพลงเพิ่นเด้อ
เออแม่นแล้วมาที่นี่
บ่แม่นเพลงธรรมดาก่อนนี่เพลงบอยศิริชัย
บ้านเลขที่นั่งไม่ได้นะฮะ ลุกขึ้นมาช่วยกันก่อน
ขอบคุณบ้านเลขที่ทุกหลังคุณบ้านเลขที่ก็แล้วกันค่ะ
ใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้ละฟังไทยผู้สาวฝากมากับเพื่อหางยาวว่าจะมาละกินใจสาวลาวคิดฮอดแม่นยาวละผู้บ่าวฟังไทย
อย่ามาถ่ายพี่
อยากไปกับลาพนมอาทรและสมจะสาลอยใจจากไปแล้วละคิดฮอดบ่าวไว้ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทยยันเดยันใจอาจสิลืมสาวลาว
อย่ามาไทยนะฮะพี่นะ จะซุ่มเห็นหน้าตัวไปสิแตก เจ้าจ้าเจ้ามา
ลมบอยลอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวฟังแม่น้ำโขงคอยส่งละอยู่ยาวๆอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกเอาสาวลาวแล้วไปลืมสาวไทย หากอายละมีใจสองคงมีดอกก็สอนลำบ่าวไทยละขอแม่สิมาหัวใจกันแสดงละเพชรลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเขาบ่มีความหมายสิกันใจสอง ลงบ่อยบ่อยใจน้องคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงคอยความไหลทุกยามหนาวอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวแล้วไปห่วงสาวไทย หากอายบ่มีใจสองผู้มีเงินดอกก็สาวลาวบ่าวไทยนั่นขอเป็นสมัครหัวใจนั่นเสนอเพลงลาวกับไทยต้องมีความหมายสิกันใจสองเฮาต้องมีความหมาย สิกันใจสอง
สอยเลยพี่สอยเลย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ลบแต่ที่หัวไปบัว ไปว่าเราหัวไปไปเก็บผีจะสีกระสอย